วันนี้พี่ดวงก็จะมาพูดถึงไฮไลท์
สำคัญเยอะจริงๆ
ให้ ลูกค้าได้ดูเต็มที่เต็มพิกัดเลย 20 ชุด
สวัสดีค่ะ เฟิร์สนะคะ วันนี้เฟิร์สจะพาไปดูการถ่ายเบื้องหลัง Wedding Fair ของ Sweet Blossom ค่ะ การทำงานเขาจะเป็นยังไง ไปดูกันเลย
We drove as far as we could to ignore what's around, ignore all expectations.
สำคัญเยอะจริงๆ
อันนี้ทำอะไรกันอยู่คะ
กำลังซ้อมบทอยู่นะจ๊ะพูดคุยคอนเซ็ปต์ในการจัดงานแต่งงาน การตกแต่งสถานที่มันก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ โอ้ยพูดอยู่คนเดียวนานแล้วนะเนี่ย
คู่บ่าวสาวหลาย ๆ คู่นะคะ ที่กำลังจะมีการจัดเตรียมงานแต่งงาน ก็มีหลาย ๆ สิ่งหลาย ๆ อย่างที่ต้องเตรียม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ pre wedding ชุดแต่งงาน รวมไปถึงการพูดคุยคอนเซปต์กับ Organizer ในการจัดงานแต่งงาน และนี่ก็คือส่วนหนึ่งนะคะในการจัดงานแต่งงาน แต่ถ้าคุณอยากทราบรายละเอียดมากขึ้น คุณสามารถมาพบพี่ดวงได้นะคะ ที่กิจกรรม Wedding Fair 2020 ค่ะ
วันนี้ก็เป็นวันที่ 2 ในการถ่ายทำเบื้องหลัง Wedding Fair 2020 นะคะ วันนี้เราอยู่กับพี่เก๋ด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ
ทำไมวันนี้พี่เก๋มาขับรถเองอะคะ
ที่วันนี้เราต้องมาขับรถเองนะคะ เพราะว่ารถตู้ที่จะต้องพาเราไปเนี่ยวันนี้พาพี่ดวงไป ดูสถานที่จัดงานนะคะ ที่โรงแรมเซ็นทรัลแกรนด์
และอันนี้เรากำลังไปไหนกันนะคะ
ไปที่สตูดิโอค่ะ วันนี้เราจะมีถ่ายภาพนะคะ ชุดคอลเลคชันใหม่ที่จะลงโปรโมทให้ลูกค้าสำหรับเดือนนี้
มี ทั้งชุดไทยแล้วก็ชุดแต่งงานเลยใช่ไหมคะ ที่จะโปรโมท
ใช่ใช่
ซึ่งขั้นตอนการทำงานเขาจะเป็นไงเดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ ถึงสักที ไปค่ะ
Yeah, I can't even focus on sleeping. You're so pretty every day I'm thinking. Baby, do you help me 'cause I'm freezing. If you want to see me, it's 'cause you miss me.
สวยจังเลย
นี่ก็เป็นน้องนางแบบของเราวันนี้นะคะน้องนุ๊ก นี่ค่ะมาแต่งหน้าน้องชมนะคะ วันนี้น้องปอยนะคะ วันนี้เป็นนางแบบอีกคนหนึ่งที่เราพามาถ่ายด้วยนะคะค่ะน้องปอยแล้วก็มีพี่ช่วยด้วยนะคะ เดี๋ยวรอชมผลงานกันนะคะ
อันนี้ก็คือพี่ทีมช่างแต่งหน้านะคะ ค่ะ วันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะกับผลงานในวันนี้คะ
ก็รู้สึกพอใจนะคะทำการบ้านมาพอสมควรกับการถ่ายแบบในครั้งนี้นะคะ ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของ Sweet Blossom ด้วยได้โชว์ผลงานของตัวเอง แล้วก็ดีใจที่ได้ร่วมงานด้วยกันวันนี้นะคะ IG จะเป็นชม Make Up by ชมค่ะ Facebook จะเป็นกัลยากรโยวิภาค่ะ
พี่รู้สึกยังไงบ้างคะกับผลงานในวันนี้คะ
ครับก็รู้สึกดีใจอะครับ ได้ร่วมงานกับ Sweet Blossom นะครับ ได้แต่งหน้ากับนางแบบสวยๆกับของ Sweet Blossom นะครับ ผลงานต่อนะครับที่ Facebook นะครับตอแมทอัพครับ IG ตอแมทอัพเหมือนกันครับ
วันนี้รับเกียรติจากช่างภาพนะคะ ที่จะมาช่วยเราในวันนี้ก็คือพี่วิเชษฐ์รันค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้ก็มาช่วยถ่ายแบบชุดเสื้อผ้าให้ Sweet Blossom นะ
เห็นภาพเบื้องหลังแล้วสวยมากเลยค่ะ อยากให้ทุกคนเห็นเบื้องหน้าได้ดูจังเลย แล้วก็ความรู้สึกวันนี้ที่เราได้ร่วมงานกันเป็นยังไงบ้างคะพี่วิเชษฐ์
ก็รู้สึกโอเคครับ เป็นทีมงานที่ใหญ่มาก เป็นทีมงานที่พร้อมรับใช้ลูกค้ามาก
ก็หวังว่าจะได้ร่วมงานกันอีกเรื่อยๆนะคะ
ยินดีครับ ยินดีครับ
ถ่ายแบบวันนี้เป็นไงบ้างคะ
ดีค่ะ วุ่นวายดีค่ะ ชุดมันเยอะ แล้วก็แต่ละชุดอะมัน adapt ได้หลากหลายอะมันก็เลยแบบอยากจะ adapt ให้ลูกค้าได้ดูเต็มที่เลยว่าแต่ละชุดอะมันทำอะไรได้บ้าง เต็มพิกัดเลย 20 ชุดอาจจะได้ประมาณแบบ30-40 แบบ
อย่างนั้นเลยใช่ไหมคะ
ใช่ จริงๆ อย่างชุดนี้ค่ะ คือใส่เป็นชุดไทยศิวาลัยที่สามารถพอเอาสบายออกอ่ะก็จะเป็นชุดไทยบรมพิมานได้อีกเซตหนึ่งเหมือนกัน แล้วก็ชุดตัวนี้นะคะที่ใส่ก็คือเสื้อแยกกับผ้าถุง ฉะนั้นแล้วว่าเราก็จะ mix ได้หลายแบบนะคะ จะใส่เป็นไทยศิวาลัยก็ได้ค่ะนี่จะเป็นบรรดาชุดไทยนะคะ ที่เราเตรียมมาถ่ายแบบในวันนี้นะคะ น้องๆเขาก็มีเรียงลำดับไว้หมดแล้วนะคะมีชุดไหนอะไรบ้างเนาะ เครื่องประดับค่ะ นี่ก็จะเป็นบรรดาเซตเครื่องประดับนะคะ ที่เราเตรียมมาให้นางแบบได้คัดสรรในการเลือกใส่ในแต่ละชุดนะคะจะเยอะมากเลยตั้งแต่เครื่องเพชรนะคะ แล้วก็มีเครื่องทอง เงินแล้วก็ปิงโกค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายในการถ่ายทำเบื้องหลังการโปรโมท Wedding Fair 2020 ของ Sweet Blossom นะคะ ซึ่งจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะพี่พิมพ์
สวัสดีค่ะ
เมื่อวานภาพบรรยากาศเป็นยังไงบ้างคะ
ภาพบรรยากาศโอเคคือทุกอย่างโอเคมากครับแบบสวยชุดก็สวยอะค่ะทุกอย่างโอเคหมดเลย
แล้ววันนี้มาทำอะไรกันคะ
วันนี้นะคะที่ร้านจะมีถ่ายวิดีโอนะคะสำหรับเจ้าสาวที่เอ๊ะชุดนี้จะเหมาะกับเราไหมอะไรอย่างนี้นะคะเดี๋ยวพี่เก๋ก็จะมาแนะนำชุดเจ้าสาวให้ด้วยค่ะ
เป็นการโปรโมท Wedding Fair เนาะอันนี้
ใช่ใช่
ค่ะสำหรับการแต่งงานนะคะสาวๆหลายๆคนก็คงจะมีความกังวลนะคะเกี่ยวกับในเรื่องของการเลือกชุดแต่งงานนะคะชุดเจ้าสาวว่าจะใส่แบบไหนดี วันนี้พี่เก๋มีคำแนะนำเกี่ยวกับในเรื่องของการเลือกชุดและสีของแบบชุดแต่งงานต่างๆที่เข้ากับสีผิวของเจ้าสาวแต่ละท่านนะคะเดี๋ยวติดตามรับชมเลยค่ะ
Sorry for being a mess. I gave my best, but was too late. But was too late. Yeah. We talk about this, can't forget. I'm seeing you in everywhere, in everywhere. Every time we have a day, but unrealistic. I know that you like it, baby boy, and I miss that. Can't be like we used to, like we used to. Can't be like we used to, like we used to. Every time we
Complicated. I shouldn't ever have to feel this way, but every time I try to up and walk away, you come around and start to love me better. Complicated. I shouldn't ever have to feel this way, but every time I try to up and walk away, you come around and start to love me better. Why do you gotta go?
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ Behind the Scene การถ่ายทำเบื้องหลังงาน Wedding Fair ของ Sweet Blossom ค่ะ
ยังไงก็ฝากกิจกรรม Wedding Fair ทางร้านเราด้วยนะครับ รับรองว่ามีโปรโมชั่นนะครับสุดคุ้มแล้วก็มีแพ็กเกจมากมายเลยนะครับ ในช่วงสิ้นปีอย่างนี้นะครับ เป็นฤกษ์ดีในการจัดงานแต่งงาน ยังไงก็ฝากทุกคนนะครับ แวะเข้ามาดูเข้ามาชมกันก่อนได้นะครับ
ค่ะอย่าลืมติดตามนะคะ Sweet
Blossom นะคะ โปรโมชั่นถ่ายพรีเวดดิ้งนะ จะบอกว่าว้าวมากว้าวที่สุดในทุกปีเลยบอกเลยนะคะ ห้ามพลาดแค่นี้แหละ
Baby, oh baby, I will never come back to your arms. Baby, oh baby, I will never call you phone. Baby, oh baby, I will never come back to your arms. Baby, oh baby, oh baby.